สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาทำไข่เจียวขี้เมานะครับ ข้าวเช้าข้าวเช้า ก็ ผมได้ใส่หลายอย่างนะครับอันนี้ใส่ หมูบด พริกสด ต้นหอมต้นหอม พริกแห้ง หอมแดง เครื่องปรุงก็จะมี พริกไทยครับ ผงนัว ผงนัวแล้วก็ อูมามิครับ ใส่เยอะแซ่บเยอะครับ นี่ แล้วก็มาตีรวมกันนะครับ เราจะมาทอดแบบ แบบ ทอดแบบไฟ น้ำมันกระทั่งไม่ต้องกระทั่งตั้งกระทะร้อนนะครับโอ้ มันจะทำให้อยู่กับไข่มันจะเกาะมากกว่า ถ้าทอดไฟแรงอ่ะ กระจายครับ ผักเผือกอะไรลอยออกมาหน้าหมด โอเคเราทอดเลยครับ ตั้งไฟครับ แล้วใส่ไข่เลย ทอดแบบนี้มันจะหน้าตามันสวยด้วย ก็รอมันจะไข่จะค่อยๆขึ้น นี่ครับไข่จะ เกาะพวกผักพวกหมู มันจะไม่ลอยออก ถ้าทอดน้ำมันร้อน ถ้าน้ำมันร้อนไข่มันจะฟูดีนะ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับไข่ทรงเครื่องครับ เดี๋ยวใกล้จะเอาขึ้นแล้วครับผมเร่งไฟเลย เพื่อไล่น้ำมันออก สวยงามครับเอาขึ้นเลย กรอบด้วย ไปอมน้ำมัน โอเค เรียบร้อยครับ ไปกินข้าวกัน บ๊ายบายครับผม